ดอกเขาจะยังงุ้มลงอยู่ สังเกตนะคะ หมวกดอกเขาจะงุ้มลงนะคะ ถ้าเป็นหมวกดอกที่เขาปล่อยสปอร์แล้วเขาจะบานขึ้นเพื่อปล่อยสปอร์ออกไปนะคะ นี่เห็นไหมคะเขาจะแบะขึ้น เพราะว่าสปอร์เขาจะได้กระจายได้อย่างทั่วถึงได้ง่ายขึ้น ถ้าเขางุ้มลงแสดงว่าเขายังไม่ไม่ปล่อยสปอร์นะคะ
แล้วความเก่าใหม่มีมีผลไหมครับสาวๆอ่ะแบบว่าเก็บมานานแล้วกับเพิ่งเก็บ
มีผลค่ะส่วนใหญ่เขาจะใช้สดๆมากกว่า เพราะเซลล์มันยัง active ได้อยู่
อ๋อเก็บมาแล้วก็ทำเลยใช่ไหมคะ
นะคะ ใช่ค่ะ ควรจะอย่างนั้นไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วหูหนูก็ต้องเก็บดอกเล็กๆเหมือนกันนะคะ สังเกตหูหนูดอกเล็กเขาจะยังงุ้มๆอยู่ ถ้าเกิดว่าเขาเริ่มเป็นลอนนะคะ หูหนูเขาเริ่มเป็นลอนแสดงว่าเขาเริ่มแก่นะคะ เราจะใช้หูหนูที่ยังเล็กอยู่
ม้วนม้วน
ค่ะเขาจะม้วนๆกลมๆยังไม่เป็นลอน
ม้วนม้วน แต่มองมองแล้วมีความรู้สึกว่าอันนี้คือสาวอันนี้คือแก่เนาะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
มองแล้วรู้สึกมันจะมองออกเนาะ
อ่า ไม่มองอาจารย์ก็สาวอยู่แล้วล่ะค่ะ
ก็นั่นน่ะสิก็คนคนถือ
อ่ะต่อมาดอกนางฟ้ากันบ้างนะคะน้องเขาเก็บมามีแก่บ้างอ่อนบ้างผสมผสมกันนะคะ อันนี้คือดอกที่เป็นไงคะ
อ่อน
อ่า แล้วดอกนี้ล่ะคะ
แก
แก่
่
แก่นะคะ วันนี้ก็จะไม่ใช้นะคะ แก่แล้ว พวกนี้ก็
คำว่าแก่ก็จะ
แก่ แก่เกินแกง
อ่อน
แก่เกินแกงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้จะแก่กว่า อันนี้ยังแก่พอใช้ได้อยู่นะคะ อันนี้แก่กว่า เห็นหมวกดอกไหมคะ
มัน
อ่า
มันมันไม่ขึ้นแล้ว
มันบานวืบเลยค่ะนะคะ อ่า อันนี้ก็ยังแก่แต่แบบไม่แก่มากนะคะ ยังไม่ปล่อยสปอร์เท่าไหร่นะคะ ตัวที่ปล่อยสปอร์เยอะคือตัวที่กระดกหมวกดอกขึ้นปุ๊บอย่างนี้เลยนะคะ
กระดกขึ้น
พวกนี้ปล่อยสปอร์ไปแล้ว เก็บแล้วมันจะเริ่มฉ่ำน้ำแล้วก็เน่าแล้วก็เสียไวอย่างที่ขวัญบอกวันแรกแล้วนะคะ จะแยกไว้ เดี๋ยวเราจะมีทำทั้งนางนวลนะคะ ใครไปก่อนก็ได้เลือกก่อนนะคะ มีทั้งนางนวล
นางนวลลักษณะยังไงครับที่ใช้ได้
นี่ค่ะดอกนี้
อ๋อ
นะคะใช่
เลือกสาวๆไว้เอา
สาวสาว
กัน
สาวๆไว้
เอาสาวสาวเอาเหมือนหนุ่มๆเลือกแฟนเนาะ
กรณีที่ที่
แล้วอ้อๆไว้อ้อๆ
เลือกอ้อๆไม่เอาแก่ๆ
อาจารย์ครับขอถามหน่อยครับคือถ้ากรณีที่เราจะเอาพันธุ์อย่างนี้แหละครับต้องไปซื้อตามที่ตลาดเนี่ยมันจะใช้ได้ไหมครับ
ไว้
ถ้าซื้อตามตลาดนะคะ
มันไม่
ครับ
มันจะมีปัญหาเรื่องหนึ่งคือไม่สดนะคะสองคือเขาอาจจะแช่อะไรน้ำยาหรือน้ำ
สดไง ไม่สด
เรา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 จะแก้ปัญหายังไง
อะไรมา เห็ดพวกนี้ห้ามแช่น้ำนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะเอาจากฟาร์มสดๆเลย
อ๋อจากฟาร์มเลย
คนที่ทำหัวเชื้อจะต้องเพาะดอกเห็ดเอง แล้วเอาดอกเห็ดของเรามาทำหัวเชื้อ
เราซื้อหัวเชื้อมาก่อนใช่ไหมครับหรือยังไง
ก่อน
ถ้ามันจะมีกรณีนี้ของที่บ้านอาจารย์นะคะอาจารย์จะซื้อหัวเชื้อไหนหัวเชื้อที่อาจารย์ให้หยิบมาไปไหนคะคุณครูอ๋อมองข้างหน้าเลยมองไม่เห็น อันนี้คือหัวเชื้อจากกรมวิชาการอาจารย์ซื้อมาขวดละห้าสิบบาทนะคะ ถ้าเป็นเริ่มแรกยังไม่ได้ทำหัวเชื้อเองนะคะ แล้วไม่รู้ว่าเอาดอกจากไหน ให้เริ่มต้นจากซื้อจากกรมวิชาการอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตึกโพชากร มีทุกเห็ด เห็ดแครง เห็ดลิ้นจือ เห็ดเข็มทอง เห็ดถังเช่า มีทุกอย่าง
ป้าจด
บางเขนค่ะ
จดไว้ตรงตรงป้ายก็ได้
ตึกโพชากรค่ะ
กร
กรมวิชาการเกษตรเขาจะเป็นศูนย์รวบรวมพันธุ์เห็ดแห่งประเทศไทย
กรมวิชาการเกษตร อืม
นะคะที่นู่นจะมีคล้ายๆกับเอกสารเผยแพร่เกี่ยวกับการเพาะเห็ดด้วยแล้วก็มีการขายหัวเชื้อเห็ดทุกชนิดด้วยแต่เวลาจะถึงตึกโพชากรค่ะ
ดู โพชากร
ที่เดียวกับ
มหาวิทยาลัยเกษตร
สมาคมวิจัยเห็ดแห่งประเทศไทยหรือเปล่าครับ
มหาวิทยาลัย
โพโภชากรโภชนาเนอะโภชนา
โพชากรโพชากร
ทำไมจากคำว่าโภชนา
ไม่รู้มันมาจากโภชนาหรือเปล่า
อาหารไงอาหารโภชนา
ไม่ค่อยเก่งภาษาไทยนะคะภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เลย อ้าว
เขมร
เข้าเขมรเข้าเขมรได้นิดหน่อย นะคะอ่าอันนี้ก็คือเชื้อจากกรมวิชาการถ้าเริ่มต้นแนะนำให้ซื้อเชื้อจากกรมวิชาการมาแล้วเอามาเพาะในฟาร์มของเราพอจากฟาร์มของเราเราก็จะได้ดอกเห็ดถูกไหมคะดอกเห็ดพวกนี้จะมีการพัฒนาจากตัวนี้ไปแล้วนะคะเขาจะเปลี่ยนแปลงตามสภาพแวดล้อมเราจะคัดเลือกสายพันธุ์เห็ดที่แข็งแรงที่สุดนะคะเอามาใส่ลงในขวดของเราเพื่อเป็นเชื้อเห็ดที่เหมาะกับฟาร์มของเรา
กรมวิชาการนะ
ถ้าเราเอาเชื้อเห็ดจากที่อื่นมาเขาก็จะเหมาะกับฟาร์มของที่อื่นเขาก็จะไม่เหมาะกับฟาร์มของเรานะคะถ้าเอาเชื้อเห็ดจากฟาร์มของเราเขาก็จะเป็นเห็ดที่แข็งแรงและชอบสภาพภูมิอากาศแบบที่ฟาร์มของเรามีอยู่นะคะพอเราทำปุ๊บมันก็จะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ
หัวเชื้อนี่จะมีแบบเดียวเลยไหมคะ
แบบเดียวเลยค่ะ
แบบเดียวเลย
อันนี้มันที่จริงมันเต็มขวดใช่ไหมคะอาจารย์
เต็มค่ะอาจารย์ใช้ไปจะหมดแล้วค่ะเต็มเต็มแบบนี้แหละค่ะ
เราก็นึกว่าแค่นี้ค่ะ
นะคะขวดนี้ขยายได้ขวดวุ้นลงสัก
ไม่ใช่เต็มก็ดูจากรอย
สิบห้าขวด นะคะเขาบอกว่าขวดนี้ขวดนึงสามารถขยายลงวุ้นได้สิบห้าขวดนะคะเวลาเราซื้อมาจากกรมวิชาการนี้ขวดหนึ่งใช่ไหมคะขยายอันนี้ได้สิบห้าขวดนะคะรอสิบห้าขวดเดินเต็มแล้วถึงขยายลงข้าวฟ่าง
อืม
นะคะห้ามเอาขวดนี้ขยายลงข้าวฟ่างเลยลองแล้วนะคะไม่รอดนะคะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นเชื้อที่เขาน็อกในห้องเย็นมานะคะหรือว่าอยู่ในอุณหภูมิที่เย็นมาก่อนนะคะให้เราขยายก่อนแล้วค่อยไปใช้นะคะเพราะว่าอาจารย์ก็เอาไว้น็อกในห้องเย็นเหมือนกันเพราะบางทีมันใหญ่มันโตมันบาน
อ๋อต้องลงนี้ก่อนเป็นขั้นตอน อืม
แบบว่ามันยังไม่ไม่แข็งแรงถ้าลง
ไม่ทัน เพราะว่าถ้าแก่มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ อ่า เห็นดอกเห็ดไหมคะ
ค่ะ
ไม่ได้มีแต่เส้นใยนะมีดอกแล้วด้วยนะ
ดอกแล้ว
นี่โคนญี่ปุ่นนะเนี่ย
เป็นทันที
อันนี้แสดงว่าเชื้อเราแข็งแรงมากอันนี้เป็นเชื้อที่ฟาร์มเราเลยนะคะยังไม่ได้เอาไปใช้เลยกะจะไปใช้สักหน่อยหันไม่ขี้ออกดอกแล้ว นะคะอันนี้คือมีดอกในขวดเลยเห็นไหมคะ
แล้วก็ออกดอกแล้วใช้ไม่ได้แล้วอ่ะ
นั่นก็ใช้ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้แล้วค่ะ นะคะเอามาให้ดูว่าอันนี้คือ
นี่ลุงคำปันทำเหรอคะ
ใช้ไม่ได้ ค่ะคุณคำปันทำค่ะน้องหลักสูตรดาบทหนึ่งปีอะค่ะที่เขามาเรียนเกษตรพอเพียงที่นี่เป็นคนทำ
อ๋อ
อาจารย์ครับแล้วขวดเล็กๆนี่เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
ค่ะอันนี้แล้วแต่เชื้อค่ะอันนี้เชื้อเห็ดหลินจือ นะคะอันนี้หัวเชื้อเขาเรียกหัวเชื้อวุ้นเนี่ยแหละค่ะ
หัวเชื้อนี่เก็บเก็บไว้ได้นานไหมครับ
หัวเชื้อวุ้น หัวเชื้อวุ้น
ถ้าเก็บในตู้เย็นเก็บได้นานค่ะเพราะว่าเส้นใยเห็ดเจริญเติบโตช้าลงประมาณสามเท่าถ้าเกิดเก็บไว้ข้างนอกอะค่ะเนี่ยน้องก็ทำตั้งแต่วันที่หกเดือนสิบสองตอนนี้แก่งำเงือกแล้วค่ะ
ครับ
จริงๆเราเก็บไว้เดือนเดียวก็เริ่มแก่แล้วค่ะ
หัวเชื้อหัวเชื้อวุ้นนี่มันจะมีเห็ดลิ้นเจอแล้วก็แต่ละเห็ดคือไม่เหมือนกันใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะแล้วแต่เลือกว่าเราจะเอาเห็ดอะไรใส่ลงในก้อนเรา
ว่าจะเอาเห็ดอะไรสายพันธุ์ไหน
สายพันธุ์ใช่
ถูกต้อง
หัวเชื้อมันไม่เหมือนกันเก็บใน
อาจารย์ครับหนึ่งคำถามครับ
ใช้มันกันไม่ได้
ตู้เย็นได้เนาะ
อาจารย์ครับ
เนี่ยค่ะตั้งแต่วันที่หก
หนึ่งคำถามครับ ตัวไอ้หัวเชื้อเนี่ยถ้าถ้าเรานำมาเนี่ยถ้าโดนแดดมีปัญหาไหม
มีสิคะเห็ดตายหัวเชื้อก็ตายค่ะ
ต้องเย็น
ค่ะ
ต้องเย็น
ไม่ต้องเย็นขนาดนั้นแต่แค่ไม่โดนแดดค่ะ
หมายถึงเวลาเราไปซื้อมาใช่ไหม
มันเป็นเส้นใยเห็ดเขาไม่ต้องการแสงแดด
มีอายุ มีอายุประมาณกี่เดือนนะครับอาจารย์ขวดหัวเชื้อ
แล้วแต่ชนิดของเห็ดนะคะอืมแล้วแต่ชนิดของเห็ด
คือเวลาที่เราไปซื้อมานี่เราจะต้องมีวิธีการเก็บยังไงในการเดินทางย้ายจากที่ตรงนั้นไปถึงฟาร์มเรา
ถ้าเราซื้อมา เราจะซื้อหัวเชื้อแบบไหนมาคะ
อย่างเงี้ย
มอเกษตร
อย่างจากมอเกษตรมาใช่ไหมคะเขาจะส่งให้เราแบบเชื้อยังเดินไม่เต็ม
ใช่ใช่ค่ะ
เข้าใจปะคะคือเขาจะแปะมาให้แล้วเชื้อมันจะค่อยๆเริ่มเดิน
อ๋อ อืม
อ่าเรารอให้เชื้อเดินเต็มและถ้าเรายังไม่ใช้ใส่ตู้เย็นไว้ อ่าเมื่อใดจะใช้ค่อยๆออกมาใส่ลงในวุ้น พี ดี เอ พอขยายเชื้อวุ้น พี ดี เอ เต็มปุ๊บค่อยใส่เข้าฟาง หลักการจะเป็นประมาณนี้
ให้เชื้อเดินเต็มก่อนแล้ว
ตอนตอนซื้อมา
ต้องรอให้เชื้อเดิน
ค่อยใส่ในตู้เย็น
เนี่ยใส่ถุงหิ้วใส่ในรถก็ได้
เต็มแล้วค่อยเข้าตู้เย็น
ค่ะ
คงจะอย่างนั้นเพราะว่ามันยังไม่เดินเนาะ
ใช่